สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาไหว้พระ 66 วัด วิถีล้านนาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ วัดนี้ก็คือวัดพระธาตุจอมสักเป็นหนึ่งใน 9 จอมที่ เขาแนะนำให้มาสักการะนะครับ ซึ่งประวัติของวัดนี้โดยย่อก็คือก่อสร้างตั้งแต่สมัยยุคอาณาจักรเชียงแสนนะครับ ผมว่าไปสักการะกันเถอะครับ วัดพระธาตุจอมสักเป็นหนึ่งในพระธาตุเก้าจอม ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สร้างขึ้นในสมัยโยนกชัยบุรีศรีเชียงแสน ซึ่งสมัยพระเจ้าพังคราช กษัตริย์แห่งราชวงศ์โยนกองค์ที่ 24 ได้มีพระเถระองค์หนึ่งชาวโกศล เมืองสุธรรมวดี นามพระพุทธโฆษาจารย์ ได้นำพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศลังกามาถวายจำนวน 16 องค์ พระเจ้าพังคราชทรงโปรดแบ่งพระธาตุออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ประดิษฐานที่วัดดอยจอมทอง ปัจจุบันเรียกดอยทอง อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ส่วนที่ 2 ประดิษฐานอยู่พระธาตุจอมกิติ อยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ซึ่งรายการของเราได้นำเสนอไปในตอนที่ 20 ของช่วงไหว้พระ 66 วัดวิถีล้านนาไทย ออกอากาศไปเมื่อ 6 มีนาคม 2567 และส่วนที่ 3 ประดิษฐานที่วัดพระธาตุจอมสักที่นี่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2490 พระครูบาคำราชสังวโร ลูกศิษย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้เป็นประธานในการบูรณะพระธาตุองค์ใหม่ โดยสร้างครอบพระธาตุองค์เดิมไว้ ที่นี่มีพระเจ้าทันใจด้วยนะครับ ขอพรแล้วสำเร็จดังหวังในเวลาอันสั้นด้วย ความเชื่อเรื่องการไหว้พระธาตุเก้าจอม ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในส่วนต่างๆของพระวรกายโดยแท้ มีประวัติตำนานกล่าวขานที่เป็นพุทธมงคล รวมทั้งนามมงคลและที่ตั้งก็มงคลนาม ผู้ที่ได้สักการะพระธาตุครบทั้ง9จอม จะถือว่าน้อมรับมงคลอันยิ่งใหญ่ และเป็นสิ่งงดงาม มาสู่ชีวิตของตนเองและบริวาร ดังนั้นเมื่อท่านวางแผนมาเยือนเชียงราย ผมขอเรียนเชิญทุกท่านเดินทางไหว้พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 9 จอมในเวลา 1 วัน เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับความเชื่อในการไหว้พระธาตุจอมสักองค์นี้นั้น เชื่อกันว่าถ้าท่านได้กราบไหว้จะได้รับสิริมงคลอันสูงสุด และพบพานแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นยังไงบ้างครับ วัดพระธาตุจอมสักหนึ่งใน 9 จอมที่ทุกคนควรจะได้มาสักการะนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Don Explorer นะครับ ในช่วงไหว้พระ 66 วัด วิถีล้านนาไทย เพื่อนๆ อยากให้ผมไปไหว้พระที่วัดไหน ก็ส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วผมจะตามไป Don Explorer